ถ้าคุณผู้ชมได้ถ่าย TikTok ไปสักพักในช่วงนี้เนี่ย ทุกคนก็คงจะต้องเคยเห็นคลิปของจอมเวทท่านนี้กันอย่างแน่นอน เป็นจอมเวทที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าทรงพลังใช้ได้เลยทีเดียว เขาคนนั้นคือครูบานั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าครูบานั้นได้ต่อสู้กับปีศาจมากมาย เพื่อช่วยหมูเด้ง ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาจัดอันดับปีศาจที่ครูบาเคยปราบกัน
ตอนนี้ทางช่อง UltraSoBuild ได้ทำการเปิดเซิร์ฟ Discord แล้ว เป็นดิสที่จะรวบรวมภัยสังคมทุกประเภท ลิงก์อยู่ใต้คลิป
แต่ก่อนที่ครูบาจะเริ่มไปแบบว่าจัดการกับพวกปีศาจเนี่ยครูบาเขาเคยแบบว่าช่วยหมูเด้งแบบเหตุการณ์ปกติมาก่อนนะผมอย่างอันนี้นะผมที่ครูบาได้ไปช่วยหมูเด้งจากรถบัสแม่งแทบไม่มีอะไรเลยนะครับผม D tier
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอก
ผีแค่ผีเฉยๆเลยนะผมผีจะมาแบบว่าหลอกหมูเด้งครูบาเลยต้องไปช่วยครูบาแค่แบบหยิบผีมาใส่บาตรแค่นั้นคือจบคือเหมือนกับว่าสายพลังของครูบาเนี่ยมันเหมือนกับว่าอยู่ในสายแบบสายพวกผีอยู่แล้วถือว่าผีตัวนี้นะผมค่อนข้างที่จะแบบว่ากากเลยทีเดียว C tier ฉลามนี้อยู่ในคลิปที่หมูเด้งไปติดอยู่บนตึกแล้วก็ฉลามชนิดนี้ก็พยายามจะกินหมูเด้งครูบาเลยบินมาช่วยแม่งอย่างกากเลยอะ D tier แล้วกัน อันนี้เป็นคลิปที่จระเข้กำลังจะกินหมูเด้งนะผมแต่ครูบาเนี่ยต้องรีบบินท่าซูเปอร์แมนมาช่วยไว้เกือบไม่ทันอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บครูบาเอาจระเข้ใส่ในบาตรแล้วก็เอามาขี่เฮ้ยแม่งทำเหมือนแบบโปเกบอลเลยอ่ะบาตรอ่ะเอาไว้ B tier กันนะผม คิงคองอันนี้อยู่ในคลิปที่คิงคองพยายามวิ่งไล่กินหมูเด้งนะผมซึ่งครูบาก็ห้ามเอาไว้ได้ทันโดยที่ครูบาเนี่ยปาไม้กวาดของเขาเนี่ยระเบิดใส่ลิงตายห่าเลยนะฮะซึ่งครูบาเขาก็แบบว่าฟื้นคืนชีพคิงคองตัวนี้กลับมา A tier แล้วกันนะผมสำหรับเจ้าคิงคอง
Baby Bonnie Chica Foxy เราพร้อมจะลาและ
ผีตัวนี้นะผมค่อนข้างจะเก่งอยู่พอตัวเลยตอนแรกเนี่ยผีเนี่ยโจมตีก่อนครูบาไม่ทันได้ตั้งตัวแต่ครูบาเนี่ยหลบได้เลยครูบาต้องแบบว่ากลับไปตั้งหลักก่อนแล้วก็สามารถฆ่าไอ้ผีตัวนี้ได้ซึ่งไอ้ผีตัวนี้เนี่ยมันมีพลังที่แบบว่าเวลาแบบตายแล้วเนี่ยน้ำท่วมครูบาเลยนั่งเฟอร์รารี่ของเขาเนี่ยบินไปกูก็ไม่รู้กันว่าครูบาเขาซื้อมาจากไหนนะถือว่าทำให้ครูบาต้องถอยได้ถือว่าเก่งอยู่พอตัวเลยผมให้สัก S tier เลย คือไอ้ผีธี่หยดเนี่ยมันพยายามจะมาแบบว่าหลอกหมูเด้งแต่ด้วยที่มันเป็นประเภทผีทำให้ครูบาเนี่ยสามารถจับผีตัวนี้ได้อย่างง่ายดายแล้วก็จับใส่บาตรไปแล้วก็ได้ผีธี่หยดตัวนี้มาเป็นโปเกมอน C tier
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
ช้างขโมยแทมโบลีนของหมูเด้งมันพยายามจะขโมยได้แล้วแหละแต่ครูบาเนี่ยใช้พลังแมงมุมของเขาเนี่ยยิงใยไปทำให้ช้างกลับมาแล้วก็คืนแทมโบลีนให้กับหมูเด้งนะครับผมซึ่งครูบาเนี่ยเขาก็เล่นแทมโบลีนด้วยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ C tier โอเคนะครับผมแล้วก็ผีธี่หยดเนี่ยก็ได้กลับมาอีกครั้งแล้วโดยคราวนี้เนี่ยแม่งขโมยสไลเดอร์ของหมูเด้งครูบาเลยต้องใช้ใยแมงมุมเนี่ยดึงแม่งกลับมาแล้วก็ ผีตัวนี่นะผมแม่งก็เล่นสไลเดอร์ด้วยครูบาเขาก็เล่นด้วยนะ C tier แล้วกัน ปีศาจนี้นะผมไม่รู้ดิมันเหมือนกับ skin ใน Fortnite อ่ะไอ้เหี้ยคือในคลิปนี้เนี่ยครูบากำลังช่วยช้างที่มันจมน้ำอยู่แต่ก็มีไอ้ผีตัวนี้เนี่ยมาขัดขวางไว้ซึ่งตอนแรกเนี่ยครูบาเขาบินอยู่ใช่ปะแต่ผีตัวนี้เนี่ยมันเก่งเกินเนี่ยแม่งปล่อยพลังใส่ครูบาทีแม่งแบบครูบาแบบร่วงอ่ะไอ้เหี้ยแบบเกาะแตกอ่ะไอ้สัสครูบาคือแบบล้มอ่ะครูบาเลยต้องใช้ ulti พลังธรรมะชนะอธรรมเลยทำให้ปราบผีตัวนี้ได้สำเร็จผีตัวนี้เนี่ยผมถือว่าเก่งมากทำให้ครูบาหลั่งเลือดได้ S tier
วันที่ชาติและองค์ราชา มว
หมูเด้งหนีน้ำท่วมแล้วครูบาก็ต้องแบบว่าบินมาช่วยคือมันไม่ได้เก่งอะไรเลยอะไอ้น้ำอะ D tier ไดโนเสาร์พยายามจะกินหมูเด้งซึ่งตอนนั้นเนี่ยครูบาเขากำลังแบบว่าฉันข้าวอยู่ซึ่งครูบาเขายังไม่ได้มองไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้เลยนะครูบาเขาแค่สัมผัสได้ยินเสียงเขาเลยปาฝาบาทไปข้างหลังระเบิดตุ้มไดโนเสาร์ตายห่าคาที่เลยทันทีแล้วครูบาเขาก็ได้ kill ไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วก็เอามาขี่เล่น B tier
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
ซึ่งไอปีศาจตัวนี้นะผมก็จะมากินหมูเด้งด้วยซึ่งครูบาเห็นว่าปีศาจตัวนี้เนี่ยมันตัวใหญ่น่าจะแบบว่าสู้โดยตรงไม่ได้ครูบาเนี่ยเขาเลยใช้พลังที่เรียกว่าไม้กวาดสัจธรรมโยนไปตายห่าตรงนั้นเลยนะครับผมปีศาจตัวนี้ A tier แล้วกันนะผม
อย่าเป็นเก คิดคะเน เป็นเก
ผีธี่หยดตัวนี้นะผมก็ได้กลับมาอีกครั้งแล้วนะผมโดยคราวนี้เนี่ยแม่งขโมยหมาเด้งเพื่อนของหมูเด้งไปครูบาเลยต้องใช้พลังสไปเดอร์แมนน่ะยิงใหญ่ไปแล้วก็เอาหมาเด้งกลับมาแม่งก็มีแค่นี้จริงนะผมแล้วก็ครูบาเขาก็ได้ไปเล่นกับหมาต่อ C tier
មិនថាបនថាកាវាខាតមិនបានរឿងស្រាស្រណាស្រេណាមានកស
ปีศาจสองหัวจากขุมนรกซึ่งก็ตามเคยนะฮะปีศาจตัวนี้นะผมพยายามจะมากินหมูเด้งซึ่งครูบาเนี่ยมุดดินมาเลยนะผมโผล่จากดินปุ้มเสร็จปุ๊บครูบาเนี่ยปล่อยพลังไปครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่2ถอยไปครั้งที่3ยังไม่เป็นไรอีกซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมากนะผมเพราะว่าแบบปกติเนี่ยปีศาจตัวอื่นเนี่ยเขาแบบว่าโดนครูบายิงพลังใส่ทีนึงเนี่ยก็คือตายแล้วแต่ไอปีศาจตัวนี้เนี่ยปล่อยพลังถึง3ครั้งเนี่ยยังไม่ตายเลยนะครับอึดมากจริงๆซึ่งครูบาเห็นอย่างนั้นเนี่ยครูบาเขาเลยใช้พลังระดับ cosmic ลำเสียงสีม่วงยิงไปตายตรงนั้นเลยนะครับผมถือว่าพลัง cosmic ของครูบาเนี่ยทรงพลังมากจริงๆนะฮะแล้วครูบาเขาก็เอาปีศาจสองหัวนี้มาขี่เล่นด้วยนะผมเป็นพาหนะส่วนตัว S tier ต่อมาแล้วผมถือว่าเป็นตัว peak สุดในจักรวาลเลยนะครับผมก็คือครูบาเองนั่นเอง นะครับฮะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
เป็นครูบาในเวอร์ชันปีศาจใช้พลังไฟจากนรกตัวนี้เนี่ยถือว่า OP มากนะครับผมคือระหว่างที่กำลังจะแบบว่าเริ่มสู้กันอยู่เนี่ยคือครูบาเนี่ยเขาได้ summon ปีศาจสองหัวที่เขาเพิ่งได้จับไปเนี่ยเอามาสู้ด้วยแต่ก็ยังสู้ไม่ได้ปีศาจครูบาเนี่ยปล่อยไฟไปใส่ครูบาแล้วก็ปุ้มภาพตัดจบตรงนั้นคือเรายังไม่รู้ว่าครูบาเนี่ยเขารอดหรือเปล่าคือครูบาอาจจะแพ้ปีศาจครูบาก็ได้ถือว่าโหดมากนะผมจะให้อยู่ใน rank ใหม่เลยละกัน ครูบาพาเด้งโอเคนะผมก็ tier ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับปีศาจที่ครูบาเคยปราบ ครูบาพา